ตัวละครที่ไม่ควรเป็นสี่ดาวใน Bounty Rush และนี่ก็คือความคิดเห็นของช่องนี้นะฮะได้แก่โรบิ้นภาคอาราบัสตานั่นเองตัวนี้นะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเอ่อโจมตีปกติของนางเหมือนมาดูนางรำอะคุณผู้ชมแบบตาต่อนยอนมากคุณผู้ชมแบบตาต่อนยอนแบบตาต่อนยอนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไม่แบบจะไม่ตัดเลยนะคุณผู้ชมดูท่าปกติท่าโจมตีปกติของนางนะแบบเนี่ยคือท่าโจมตีปกติของนางนะคุณผู้ชมคือ <laughs> ตาต่อนยอนมากแบบอืมก็จะออกท่าได้แต่ละทีคือแบบประหนึ่งว่าเป็นเป้านิ่งไปแล้วว่าซ่านแกจีนะคุณผู้ชมและ skill หนึ่งก็คือแบบ knockback นะแบบกว้างพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ skill สองก็คือโจมตีไปทางตรงนะฮะก็ไกลอยู่พอสมควรเลยนะเรียกได้ว่าทั้ง skill หนึ่งและ skill สองนะฮะเป็น skill หมู่นั่นเองนะฮะแต่ แต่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 ค่อนข้างลีลาลีจอยนิดนึงนะฮะกว่าจะออก skill ได้แต่ละทีนะฮะกว่าจะโจมตีได้แต่ละทานะฮะคุณผู้ชมนะคือแบบอืมันอะไรของนางเนี่ยนะคุณผู้ชมโจมตีช้ามากนะฮะเออส่วนวิ่งก็ก็วิ่งเร็วก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ dodge